พี่วา
อัยวา
ยายก็ชอบ ยายก็ชอบ
ฮะ
ก็ชอบ
ฮะ
เหม็นจังเลย อีกทีหนึ่งอีกทีมีอีกไหม มี
หอมป้าปุ๊กก่อน
มิ่ง
อัยวาขาจุ๊บป้าปุ๊กก่อน หอมป้าปุ๊กก่อนหอมแก้ม หอมแก้มป้าปุ๊กก่อน หอมแก้มป้าปุ๊กก่อนดิ เอาหอม ป้าปุ๊กหอมมากนะ อุ๊ยแล้วใครอยู่ในนี้คะ
พี่วา
อัยวา
พี่วา
อัยวา แต่ป้าปุ๊กเหมือนได้กลิ่นอื้อๆนะ ใช่ไหมอื้อๆป่ะคะ
ไม่
ไม่เหรอจริงเหรอเดี๋ยวป้าปุ๊กเช็คก่อนได้ไหม
พี่วาจีบิง
ไหนคะไหนสีพิงค์ตรงไหนคะ
ตาร้องอะ กลัวปะ
ปีปาก
ปิดปากทำไมอะ
แหวก็ยา
ร้องอย่างนั้นเหรอ ร้องยังไง Rain rain อะไร โกกันอะอะไรไม่รู้เรื่อง
ยายก็ชอบ
แล้วมีเพลงอะไรอีก
ยายก็ชอบ
ฮะ
ยายก็ชอบ
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรคะ ชอบไหม
ไม่ใช่มือ
เสียงฟ้าร้องเหรอ ชอบไหม
ไม่ใช่มือ
เสียงฮึ่มฮึ่มเลยเหรอ เสียงฟ้าร้องเขาเรียกเสียงฟ้าร้อง ชอบไหม ตาร้องอะ กลัวปะ
ปีปาก
ปิดปากทำไมอะ
แหวก็ยา
ร้องอย่างนั้นเหรอ ร้องยังไง Rain rain อะไร โกกันอะอะไรไม่รู้เรื่อง
ไหมคะ ขอคำเลย อีกที หมอยัง
ไม่เจ๋
หมดแล้วโอเคอีกทีได้ไหม หมอยังอ่ะ
ไม่จ๋า
จริงหรือเปล่า หมดจริงนะ หมดจริงหรือเปล่า
ฟ้า
ฮะ